บั้นท้ายมีเนื้อมีหนังมีตูดมีตับ
อืม นี่ มีตับ อุ้ยอันนี้หนังโคตร feel เลย เออแต่มันต้อง feel นี้จริงๆนะมา อือหือ อือหือ หนังอร่อยมาก
อร่อยป่ะมันจะปนเนื้อน่ะ มันจะอร่อย
อืม หนังอร่อยมาก
มัน
พูดจริง กินมากค่ะน่ากินมากเลยอ่ะ
ลองชิมดูสิ
นี่ มันจะติดเนื้อนิดๆนะทุกคนนี่ ไหนยิ้มให้หนูหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อย ไม่เห็นอะไรเลยเอาใหม่เอาใหม่อันนี้ความเต็มเลย
ให้ ให้ยิ้มให้กล้อง
ไหนยิ้มให้กล้องหน่อย
จะเห็นไหมล่ะ
โอเคค่ะทุกคนร้านซันแวะร้านไก่ย่างนะคะของเยอะมากนะคะใกล้วัดกับหลวงพ่อโมเลยนะคะติดกับวัดหลวงพ่อโมอันนี้เลย
บั้นท้ายมีเนื้อมีหนังมีตูดมีตับ
อืม นี่ มีตับ อุ้ยอันนี้
หัวใจค่ะ
หัวใจ
ขาย
พี่ฉายพี่ฉายไก่ย่างข้างวัดหลวงพ่อโม
สอง
บ่ายสอง
ถึงถึงสองทุ่ม
บ่ายสองถึงสองทุ่มนี่ทุกคนย่างอย่างนี้เลยอันนี้ไม้เท่าไหร่จ๊ะ
ไม้ละสิบ
ไม้ละสิบบาทอ๋อ ร้อนๆอย่างนี้เลยนะทุกคน อ๋อ กินมากค่ะน่ากินมากเลยอ่ะ
ลองชิมดูสิ
นี่เดี๋ยวหนูเอาหนูเอาเนื้อชิมเนื้อ
ลองชิมดูเถอะจะติดใจ <laughs> จริง
<laughs> นี่นี่นี่ ไปชิมเลย หนูเอา เดี๋ยวเราลองกันเลย ไก่ย่าง หน้าวัดหลวงพ่อโมนะคะมาได้นะทุกวันเห็นปะ นี่ ไหนยิ้มให้หนูหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อย ไม่เห็นอะไรเลยเอาใหม่เอาใหม่อันนี้ความเต็มเลย
ให้ ให้ยิ้มให้กล้อง
ไหนยิ้มให้กล้องหน่อย
จะเห็นไหมล่ะ
หลังวัดก็คือหลวงปู่หลวงปู่นะคะนี่ อ่ะชิมทุกคนมาชิมอย่างนี้นะ นี่ไก่ย่างสิบบาทนะคะสิบบาท มา นี่ อืม อือหือ อืม
รสชาติเป็นยังไง
เนื้อเน้น นี่นี่นี่สิบบาทเองอะ มาละได้นะเสาร์อาทิตย์ก็เปิดใช่ไหมคะ
เปิดค่ะ
เสาร์อาทิตย์ทุกคนเสาร์อาทิตย์ก็เปิดนะร้านจะอยู่ตรงข้ามกับป้อมตำรวจนะคะติดกับถนนนะ เดินมานิดเดียวจริงๆก็คือใกล้วัดมากนะคะหาไม่ยากนะ นี่ร้านจะอยู่อันนี้เลยอันนี้หนัง โอ้โห และยืนกินอ่ะโคตร feel เลย เออแต่มันต้อง feel นี้จริงๆนะมา อือหือ อือหือ หนังอร่อยมาก
อร่อยป่ะมันจะปนเนื้อน่ะ มันจะอร่อย
อืม หนังอร่อยมาก
มันจะอันนี้มันจะกินแห้งๆ
อืมอุ้ยทุกคนหนังไก่อร่อยมาก พูดจริง อืม ใช่ มันจะติดเนื้อนิดๆนะทุกคน อร่อยอ่ะ อืม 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 เอาดู อร่อยมาก นี่ชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นตับบ้างนะ เดี๋ยวเรามาลองตับ อืม อร่อย อืม
ปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้ว ข้างวัดหลวงพ่อโมใช่ไหมคะ
ตีสะพานหน้าวัดพระโมเลย
อืม แล้วคุณลุงอยู่ทันหลวงหลวงพ่อไหมคะ อยู่ทันหลวงพ่อไหมคะ ไม่ทันเหรอคะ อืม อืม โอ้ ถ้าหนูรูปรุ่นแรกเหรอคะ โอ้โห เจอเศรษฐีนะเนี่ย คนมาถ่ายยังไม่มีเลย
ตำรวจช่วยนะกู
คนมาถ่ายยังไม่มีรูปเลยนะทุกคน <laughs> หนูยังไม่มีเลย หนูยังไม่มีเลย โอเคค่ะ ฝากไว้ด้วยนะทุกคน ร้านไก่ย่างนะคะ ที่ห้วยกดนะคะ อร่อยมาก แล้วก็ถูกด้วยนะคะ รสชาติดีนะ กินกับข้าวเหนียวก็อร่อยนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็เจอกับซันเลิฟได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย นี่ โอ้โห ร้านคนเยอะเลยนะ